ช่วงหนึ่งวันก่อนถึงปีใหม่ครอบครัวเราก็ออกมาซื้อของเพื่อกักตุนในช่วงเฉลิมฉลองปีใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นนี่ขาหมูเยอรมันมาเจอที่นี่ เพราะว่าห้างสรรพสินค้าที่นี่นะ เขาจะเปิดให้บริการวันที่ 30 คือวันสุดท้ายนะ ช่วงถึงแค่เที่ยงเท่านั้นเอง แล้วหลังจาก 31 กับ 1 เขาก็จะปิดให้บริการจ้ะ อันนี้ไส้กรอกชีสแฟนบอกว่าอร่อยมากจ้ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นพวกแฮมพวกเนื้อที่กินตอนช่วงคริสต์มาสนะจ๊ะ แล้วก็นี่ก็เป็นไส้กรอกเยอะมากเลย อันนี้ก็เป็นโซนชีสนะจ๊ะที่แม่แฟนมาซื้อเขาก็จะขายเป็นกรัมเนาะ แม่แฟนก็จะเอาไปทำอาหาร เดี๋ยวเรามารอรุ้นกันว่า
Now, yes,
จะเป็นอาหารอะไร
but you
นะช่วงปีใหม่
don't need
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปคิดเงินกันจ้า
No.
เดี๋ยวดูว่าวิธีการคิดเงินด้วยตัวเองเป็นยังไงนะ
Important here, and then you search in this, huh? This.
Okay.
And then make this. And important, you have to bring it here.
Okay.
Because if you don't, the alarm will go off.
Okay.
Okay. You want to try?
This?
Yes, exactly.
What?
Oh, okay, let me. Now here, pay.
You?
Yes, and finish.
Finish?
Yeah.
Yeah, okay.
ซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตเสร็จแล้วต่อไปเราไปซื้อไข่ไก่กันจ้า
ตอนนี้นะคะ คุณแม่แฟนก็พาเราเดินมาซื้อไข่ไก่ที่ฟาร์มสุดๆเลยค่ะ
Okay,
เส้นทางที่มาคือเงียบ เงียบกริบ เงียบกริบเลยมึงบรรยากาศนะมึงเหมือนในหมู่บ้านร้างที่แฮร์รี่พอตเตอร์กลับไปเยี่ยมบ้านที่พ่อแม่ตายนะ อุ้ย
Oh,
อุ้ยเจอหมาด้วยมึง
oh,
ไอ้ค่ะ
yeah,
Is that a dog?
yes. And okay, I'm scared.
Okay.
Yeah, I'm scared.
Babe.
อุ้ย โอเค
Ah, das sind Eier.
Come here baby, come here. <laughs> เชื่อน้องหมาด้วยนะ How
Da oben.
Hab ich 2 Euro, ja.
to buy
Hab ich.
นี่นะคะ เขาก็จะซื้อไข่กันแบบนี้ในฟาร์ม
Da schau 2 Euro.
Achso, das wird mehr kosten. 10 Stück.
Ja.
3,50. Aha.
Ich habe jetzt Euro geschickt, ne?
Ich hab 3, 4, glaube ich.
ที่เห็นเป็นตู้ขายไข่แบบนี้นะคะ ก็คือเจ้าของบ้านอ่ะเขาเป็นเจ้าของฟาร์มไข่ไก่ ฟาร์มวัวนะคะ ซึ่งใหญ่มากมีทั้งหลังบ้านข้างบ้านหน้าบ้านคือฟาร์มเขาใหญ่มากนะ แล้วเขาจะมาตั้งตู้แบบนี้ หากใครที่อยากจะซื้อตอนกลางคืนก็คือจะง่ายมากเลยทุกคน ช่วงเวลาที่เราไปซื้อประมาณ6โมงนะ ก็คือมืดมากแล้ว เขาก็จะมีแผงไข่เป็นกล่องใส่ไข่ไว้เตรียมให้เรียบร้อย แล้วก็ราคาก็10 ฟอง 3.50 ยูโรนะจ๊ะ อันนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่แม่แฟนกำลังค้นหาเหรียญในกระเป๋าอยู่นะ ก็คือแม่แฟนซื้อไป 20 ฟองก็เท่ากับ 7 ยูโรเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจ่ายเงินนะ
Just put it inside.
อ๋อโอเค Put money inside here.
Yes.
อ๋อโอเค
หลังจากนั้นเราก็มีข้อสงสัยถามแฟนนะว่าเอาเงินใส่กล่องไว้อย่างนี้ไม่มีขโมยหรอ แฟนก็บอกว่าในหมู่บ้านนี้ตั้งแต่ฉันเกิดมาไม่เคยมีขโมย ส่วนเงินในกล่องช่วงเช้าเจ้าของฟาร์มก็จะมาเก็บเอานะจ๊ะ ก็สะดวกดีนะ แล้วก็กล่องปลอดภัยแน่นหนา
เมนูฉลองปีใหม่
Hallo.
อาหารที่เห็นอยู่ก็หน้าตาคล้ายๆกับหมูกระทะนะ แต่มันคือ raclette cheese grill นะจ๊ะ นั่นก็คือปิ้งย่างสไตล์ยุโรปนะจ๊ะ ที่จะนิยมกินกันในเยอรมนี ออสเตรีย สวิตเซอร์แลนด์ ส่วนใหญ่นิยมเอาข้าวโพด สับปะรด เห็ด พริกเฟปเปอโรนี มันฝรั่ง แล้วก็โปะด้วยชีสนะจ๊ะ เอาไปย่างในถาดใต้กระทะแบบนี้ รอให้ร้อนก็จะอร่อยมาก กินพร้อมกับเนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้อวัว อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแม่แฟนก็บอกว่าปกติก็จะมีวัตถุดิบที่มากกว่านี้ แต่ว่าก็แล้วแต่บ้านนะว่าเขาจะเลือกกินอะไร
We will put this
Yes, the mushroom.
mushroom, this the paprika.
Yes, the
Have to cut it, right?
Yes, the pepperoni.
Pepperoni.
Yes, very spicy. I think not very spicy, but spicy.
ถ้าใครอยากกินเผ็ดก็เอาเฟปเปอโรนีแล้วก็โรยด้วยพริกไทยลงไปอีกก็จะเผ็ดมากเลยนะ สะใจมาก
And this
The pineapple for the good taste.
corn
Yes.
and ชีส
Yes.
On top like this.
<laughs> Baby.
แล้วก็เอาเข้าไปข้างในนี้นะครับ ย่างให้ร้อนนะจ๊ะ
Ich hab was vor.
ว้าว
<laughs>
It's my
It's funny, baby.
Aber lustig, ja.
Happy New Year!
Funny doggy.
I see a sky with a rainy cloud, but I'm not running.
หลังจากการเคาน์ดาวน์ช่วงปีใหม่แล้วนะจ๊ะ เราก็จะออกไปท่องเที่ยวกัน ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่ทะเลสาบไวเซนซี ไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศข้างทางแล้วก็วิวทะเลสาบจะเป็นยังไงนะ
Schreiben, dass das nicht geht, dass die da ein Gutachter, der ist momentan überflüssig sein muss, die Ursache da haben wir momentan
Die werden wir töten das.
Beautiful Downy.
Can I see?
Yeah. Have you ever walked?
Where are we right now?
Yes, we are now on the Weissensee. This is the lake here in the Alps in Austria.
อันนี้เป็นปกติแล้วในซัมเมอร์จะเป็นทะเลสาบนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเหมือนกิจกรรมที่เขาให้ทุกคนจะมาเล่นไอซ์สเกตกันนะตรงนี้ เนี่ยให้ดูหน่อยนี่เขาจะมาเล่นไอซ์สเกตกันตรงนี้ทุกคน
<laughs>
That's good.
Yeah.
โอเคเราจะโชว์ walk.
There's a rock. Yes, Downy is walking on the ice.
ว้าวทุกคนสวยมาก
นี่ก็คือลานที่เขากำลังเล่นไอซ์สเกตกันนะจ๊ะ นี่น้องคนนี้เขาเล่นไอซ์สเกตคนเดียว อุ้ยเก่งมากเลยอะถือว่าเป็นลานไอซ์สเกตที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติกลางทะเลสาบนะจ๊ะนี่ คู่นี้เขาก็เอาน้องหมามาไอซ์สเกตด้วยนะ ดูสิวิวหลักล้านมากเธอ
Yeah.
หลังจากสูดออกซิเจนให้เต็มปอดและชื่นชมกับบรรยากาศวิวหลักล้านไปแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นช่วงเวลาที่เราไปพบปะญาติๆของครอบครัวแฟนนะคะ นี่ก็เป็นบ้านของคุณป้าซึ่งเป็นพี่สาวของคุณแม่จ้า นี่ คุณป้าทำอาหารอร่อยมาก เราชอบเมนูนี้มากเลย ชื่อออกเสียงยากมากเลย แต่ก็มีซับชื่ออาหารให้ตรงนี้นะจ๊ะ มันก็คือไก่หรือหมูที่เอามาชุบแป้งทอดนะ แล้วก็มีสลัดข้างเคียง แล้วก็บีบด้วยมะนาว ตามด้วยแคนเบอรี่แจมจ้ะ พอกินกับแจมแล้วรสชาติก็จะออกหวานๆนะจ๊ะ แล้วก็อมเปรี้ยวนิดหน่อยอร่อยมาก เราเบิ้ลไป2จานนะแก อ่ะ ต่อมาเราก็มาที่บ้านพี่สาวคนโตของคุณแม่นะคะ คุณป้าท่านนี้ก็อายุ 78 ปีแล้วนะ ยังแข็งแรงอยู่เลยนะ น่ารักมากๆ นี่ก็มีการกินเค้กสังสรรค์ ดื่มกาแฟ ดื่มช็อกโกแลต แล้วก็พูดคุยกันนะจ๊ะ ทุกคนน่ารักมากเลย ต้อนรับเราดีมากเลยจ้า เสร็จจากการเยี่ยมญาติฝั่งแม่แล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็มาเยี่ยมญาติฝั่งคุณพ่อจ้า เป็นคุณอาคริสเตียนกับคุณน้าสไปริเดียนะจ๊ะ นี่ทำเมนู Rindsbraten นะจ๊ะ คือเนื้อย่างที่นิยมกินกันที่ออสเตรีย เยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์นะ ก็จะมีน้ำซอสเข้มข้นมาก แล้วเนื้อก็ไม่เหนียวด้วยนุ่มละมุนลิ้น แล้วก็มีเมนูข้างเคียงก็มีผักผัดนะ แล้วก็มีมันฝรั่งทอด แล้วเขาก็ทำข้าวคลุกกับหอมใหญ่ให้เรากินอร่อยมากเธอ ไม่เคยกินอะไรอร่อยแบบนี้มาก่อนเลย
Ah, der Christian.
กินคู่กับไวน์หรือเบียร์นะ ขึ้นสวรรค์ชั้น 7 ไปเลยละเธอ
Nur gewürzt.
แล้วเราก็มีเซอร์ไพรส์วันเกิดให้คุณอาคริสเตียนกันไปดูบรรยากาศกันจ้า
Feuerzeug.
I think
Haben sie das umgebaut, oder?
Yay!
Ja,
Hey.
Ja.
Happy birthday.
Jetzt trinken wir noch mit Bier. Radio. Und zicke, zacke, zicke, zacke.
Hey, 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 hey.
Ja.
Der einzige
Ja.
Wow.
Der Klaus gibt immer mehr. Nein,
Ja.
eine Kuchen auch für den Klaus.
You know the French.
Echt?
Stop, please.
Hmm?
Oh, there's also another place you can look. It's called the Lindwurm.
What does it mean?
Mythological figure. The moon, right?
Yes.
But this is the very
อันนี้นะคะ ก็เป็นที่จอดรถ เขาก็คิดประมาณ 30 นาที 1 ยูโร